นี่พวกแก ดูสิ ทำไมกำไรของร้านมันตกได้ขนาดนี้เนี่ย ขาดทุนหมดแล้วเนี่ย
ไหนฉันขอดูหน่อย จริงด้วย ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ แล้วนี่ใครเป็นคนดูแลในส่วนของบัญชี
ก็ที่เราตกลงกันไว้ อีฟเป็นคนรับผิดชอบไม่ใช่หรอ อีฟ แกทำหน้าที่ส่วนเนี้ย ทำไมมันถึงได้เป็นขนาดนี้อ่ะ ไหนบอกพวกฉันมาสิ
ก็ฉันให้ดาวลูกน้องที่ร้านเป็นคนทำบัญชีอ่ะ ก็ช่วงนี้ฉันติดลูกค้านี่ฉันก็เลยไม่มีเวลาว่างทำ
อีฟ นี่มันเรื่องสำคัญของร้านเลยนะ แกไม่ว่าทำไมไม่บอก แล้วไปให้ดาวมันทำอ่ะน้องมันจะไหวได้ยังไงงานมันก็เยอะอยู่แล้ว แกควรบอกพวกเราก่อนสิ ดูสิ ร้านพวกเราขาดทุนหมดแล้วเนี่ย
ใช่ มีอะไรทำไมไม่บอกพวกเรา ไม่ใช่ปล่อยให้เรื่องมันเป็นแบบนี้ อีฟ ก่อนที่เราจะมาทำธุรกิจร่วมกัน เราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอ ว่ามีอะไรเราต้องพูดคุยกัน
ก็ฉันเห็นว่าพวกแกไม่ว่าง ฉันก็เลยไม่ได้บอกอ่ะ อีกอย่างฉันก็คิดว่าดาวมันจะไหว ดาวมันจะทำได้ ก็ไม่คิดนี่ว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้อ่ะ
แกนี่นะ ไม่มีความรับผิดชอบเอาซะเลย แกทำแบบนี้เนี่ยวะอีฟ แล้วทำแบบเนี้ย ที่ผ่านมาเราก็ทำมันสูญเปล่าหมดนะสิ
เอ้า ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยแก เดี๋ยวฉันให้ที่บ้านฉันเอาเงินมาให้ในส่วนที่ขาดก็ได้ แล้วฉันก็ขอโทษละกันที่ทำให้เป็นแบบนี้อ่ะ
อีฟ ฉันรู้นะว่าบ้านแกรวยอ่ะแต่แกเข้าใจไหมมันเป็นเรื่องของความรู้สึกไง และอันที่จริงอ่ะมันไม่จำเป็นเลยเว้ยที่จะต้องเอาเงินในส่วนของแกหรือเงินที่บ้านแกมาชดเชยในส่วนนี้
เฮ้ยตี ฉันรู้นะเว้ยว่าฉันน่ะเป็นคนผิด แต่ฉันก็ขอโทษไปแล้วไง แล้วฉันก็แสดงความรับผิดชอบอยู่นี่ไง แกจะเอาอะไรกับฉันอีกวะ
อ๋ออีฟแกเข้าใจไหมว่าร้านของเราต้องรับผิดชอบในหลายๆอย่างไหนจะลูกน้องไหนจะซื้อของเข้าร้านอีกไหนจะจ้างนักดนตรีแกเข้าใจไหมมันเป็นเรื่องของความรู้สึกในทุกๆอย่างฮะ
เออ ฉันรู้แล้ว ฉันก็เข้าใจด้วย แต่มันเป็นแบบนี้ไปแล้วอะจะให้ฉันแก้ยังไงอะ
อ่าทุกคนทุกคนใจเย็นๆ ค่อยๆคุยกัน อย่าเพิ่งทะเลาะกัน ฉันไม่อยากให้ทุกคนต้องมาทะเลาะกันหรอกนะ ฉันขอละ
พี่ๆคะ หนูขอโทษนะคะ มันเป็นความผิดหนูเองค่ะ เดี๋ยวหนูรับผิดชอบก็ได้ค่ะ พี่ๆอย่าทะเลาะกันเลยนะคะ หนูเห็นแล้วไม่สบายใจเลยอะค่ะ
มันไม่ใช่ความผิดของดาวหรอก มันเป็นความผิดของอีฟเขาต่างหาก
อ้าวตี ฉันรู้นะเว้ยว่าฉันผิดแกจะย้ำอีกทำไมวะ
แกรู้ตัวว่าแกผิดมันก็ดีแล้ว แต่แกเข้าใจไหม มันไม่ควรเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรก
เออเข้าใจแล้วแต่มันเป็นไปแล้วอะนั่นเนี่ยฉันก็กำลังจะรับผิดชอบแกจะเอาอะไรกับฉันอีกวะ
ฉันรู้ว่าแกจะรับผิดชอบ แต่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกไงฮะ
เอาล่ะเอาล่ะทุกคน หยุดก่อนแล้วฟังฉัน พวกแกจำได้ไหม ตอนแรกที่เราร่วมลงทุนกัน เราตื่นเต้นมากแค่ไหนที่เราจะมีร้านเป็นของตัวเองกัน เราช่วยกันวางแผน เพื่อที่จะทำให้ร้านมันดูดีในรูปแบบของเรา เราจะเปิดกันสนุกสนุกไม่ต้องคิดอะไรมาก ถูกไหม
ใช่ มันก็ถูกอะ
อืมฉันจำได้
ใช่ไหมล่ะ ฉันอยากให้บรรยากาศแบบนั้นมันกลับมา ฉันไม่อยากให้ทุกคนต้องมาทะเลาะกัน มีอะไรเราก็ต้องคุยกันทุกเรื่อง ใช่ไหมล่ะ
ตอนเนี้ย เราสนุกกับมันก็จริง แต่เราต้องจริงจังไปด้วยนะอัน
ฉันเข้าใจ แต่ฉันไม่ได้บอกสักหน่อย ว่าไม่ให้ไม่จริงจัง ทุกสิ่งที่เราทำเนี่ย ตอนนั้นเรากะจะเปิดกันเล่นๆ ขำๆกันไป แต่พอร้านมันเริ่มเข้าที่ คนรู้จักเยอะขึ้น เราก็ต้องจริงจังมากขึ้น แต่สิ่งที่ฉันไม่อยากให้หายไปก็คือ ความรู้สึกของตอนแรก ความรู้สึก ที่เรามีต่อเพื่อน เราจริงใจต่อกัน เราก็ต้องจริงจังกับงานด้วย อีฟ มีอะไรเธอก็บอกเพื่อนสิ ไม่ไหวก็แค่บอก เข้าใจไหม
อืม ฉันเข้าใจแล้ว
แล้ว ตี ฉันรู้ว่าแกจริงจังกับร้านนี้มาก แต่แกก็ต้องใจเย็นๆ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ย มันมีทางออกเสมอ
ตีเข้าใจแล้วล่ะ
ดีละที่ทุกคนเข้าใจ ฉันอยากจะให้ทุกคนเนี่ยอย่าใช้อารมณ์ต่อกัน อย่าทะเลาะกัน มันไม่ดีหรอก ยิ่งเราทำธุรกิจร่วมกัน เราจะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกัน หรือว่าเลิกคบกันเหมือนธุรกิจของคนอื่นๆไง
อีฟ ฉันขอโทษนะ ที่ใช้แต่อารมณ์อะ เลยเอาอารมณ์มาพูดกับแกเลยอะ
เออ ฉันก็ต้องขอโทษแกเหมือนกันนะตี ที่ขาดความรับผิดชอบไปหน่อยอะ แล้วก็ไม่ได้บอกพวกแก อันด้วยนะ ฉันขอโทษ ดาว พี่ก็ต้องขอโทษดาวด้วยนะ ที่เอางานไปให้ดาวทำเพิ่มแบบนั้นอะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ เห็นพี่ๆดีกันแบบเนี้ยก็ดีแล้วค่ะ ลูกน้องแบบดาวเนี่ยก็มีความสุขไปด้วย
ทุกคน เรามาช่วยกันทำให้ร้านของเราพัฒนายิ่งขึ้นไปดีกว่าเนาะ เราจะจริงจังในเรื่องที่จริงจัง เราจะสนุกไปกับเรื่องที่ทำให้เรามีความสุขไปกับมัน
เออพวกแก ขนมเนี่ย ฉันว่าอร่อยดีนะแกลองชิมดูดิฉันว่าจะเอามาลงร้านเราอะ
ฉันว่า มันไม่เหมาะกับร้านเราหรอก
<laughs> อีบ้าเอ้ยทำไมจะไม่เหมาะหรอกตีอ่ะออกจะอร่อย
แค่ว่ามันเหมาะหรอ